สวัสดีค่ะ มาพบกับครัวหรรษานะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำยำมะม่วงค่ะ ขั้นแรกเราก็ปอกเปลือกนะคะ แล้วก็เฉาะมะม่วงค่ะ ต่อไปเราก็จะมาทำน้ำตาลเคี่ยวกันนะคะ ใส่น้ำมะขามเปียกลงไปค่ะ น้ำเปล่าค่ะ เปิดเตานะคะ แล้วก็น้ำตาลปี๊บค่ะ แล้วก็เคี่ยวนะคะ เราก็จะเคี่ยวจนกว่าเขาเดือดนะคะ ทั้งหม้อค่ะ แล้วเราก็ปิดเตาได้ค่ะ มันจะมีไหม้ตรงหม้อนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ ไหม้น้ำตาลค่ะ เรามาเริ่มยำกันเลยนะคะ ใส่น้ำตาลเคี่ยวลงไปค่ะ น้ำปลาค่ะ น้ำมะนาวค่ะ พริกป่นค่ะ แล้วก็คนค่ะ จากนั้นก็จะใส่ หอมแขกนะคะ ถ้าใครไม่มีหอมแขกก็ใช้หอมแดงแทนได้ค่ะ ถั่วลิสงคั่วค่ะ เดี๋ยวเอาไว้เผื่อแต่งหน้านิดนึงค่ะ กุ้งแห้งค่ะ กุ้งแห้งนี่เราเอาไปแช่น้ำร้อนมานะคะ ให้เขานิ่มค่ะ แล้วก็มะม่วงเปรี้ยวค่ะ คลุกให้เข้ากันเลยค่ะ สำหรับน้ำตาลเคี่ยวนะคะ ถ้าเหลือนะคะ เราก็เอาไว้ เก็บไว้นะคะ ทำยำอย่างอื่นได้ค่ะ ค่ะ แค่นี้นะคะ ยำมะม่วงของเราก็เสร็จแล้วค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจค่ะ สำหรับวันนี้ครัวหรรษาขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ